สวยจอห์นวิก1ตัว2ตัวตัวที่3เดี๋ยว จะให้เอาเลื่อยไปบวกกับปืนเนี่ยนะ ใครเป็นคนคิดเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะทำยังไงเนี่ย ใครเข้าไปก็แตก หัวปลี โอ้โหไม่โดนใครเลยโอ้ย
ถ้าอยากจะมาเจอกันแบบเรียลไทม์และไม่พลาดความสนุก สามารถมาพบกันได้ที่ twitch.tv/sightedch อย่าลืมแวะมาทักทายกันด้วยนะครับ
โอเค ไปพร้อมลุยเอาเดี๋ยวอะไรเนี่ย เปิดมาก็แหลกเลยเว้ยดู อย่าบังดิเฮ้ย ก็ ตัวหนึ่งเฮ้ยยิ่งก็อย่าขวางดิเว้ย แตก ก็ตอนนี้คนยังโอ้ยอย่าขวางสิเว้ย ก็ตอนนี้คือแบบคนยังจอยห้องไม่เยอะก็จะมีบอทเล่นแทนบ้างนิดหนึ่งนะครับผม โอ้ยแฮร์เซ็ตว่ะ ไอ้นี่โอ้ย มันเปลี่ยนอาวุธพอดีแล้วเลยแตกโอ้ ไม่หัวหนึ่ง เฮ้ยปืนดีดจังว่าAKM อ้อแตก หัวเรียบร้อย <laughs> ฮะอันนั้นคนจริงเนี่ยไม่ใช่ AI แต่ AI ผมก็เซตเป็น hard นะมันก็จะเล่นเหมือนคนจริงๆเลย แต่ว่ามันก็จะขัดใจนิดหน่อยนะมันเดินเข้าไปขวาง โอ้โหโคตรดีดไม่โดนเลย โดนอีกนัดเอง ตกนั่นไงกูแตก โอ้ไม่โดน ปืนต้องยิงจ่อๆว่ะ ไม่ได้โอ้โหแตก สวยครับเปลี่ยนสักที ในที่สุดเว้ย ไอเนี่ยนี่เนี่ยนี่ อุ้ยเหลือ18ว่ะ โอ้โหมีอยู่2คน แตก อุ้ยโดนหัวนะเมื่อกี้69โอเคเปลี่ยนอาวุธ อุ้ยเพื่อนแตก นั่นไม่โดนเฮ้ย เอาดิเอาดินั่นไงเรียบ2ตัว3ตัว3 3 3ดิ กลางหัว ไปเอาแตก เอาดิมา ยิงอ่าน cover ยิงอ่าน cover เนี่ยโอ้ยเข้าด้วยเข้าด้วย reloading set เงียบๆไปเงียบๆไป ได้ว่ะเฮ้ยตัวนึง แต่ติดตัวนึงไปคอย double kill บาริต้ามา ดักตรงเนี้ยดักตรงนี้แหละอย่าบังดิอย่าบังอย่าขวางดิเฮ้ยออกไป แตกไปแล้วครับแตกครับมารอเลยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบังไปไป แตกนั่น ปังเข้าไปหนึ่งตัว เอ้ยไม่โดนป่ะ ทีนี้ สองตัว สามเรียบร้อยมาเฮ้ย ไอ้ยะ เขาแตกนั่น มาพร้อม กราดเลยปืนเนี่ยกราดไปเลยโอ้เดินแตกไม่แตกโอ้มา minigun กันเลยเอ้ยมี cover โดนด้วยโดนด้วยโอ้หัวหนึ่งตัวเรียบร้อย อย่ามาขวางดิเฮ้ยเพื่อนเรายิงเอาไม่ใช่ว่ะ เออสามตัวไอ้ตัวนึงตัวนึง ยิงกดไปยิงกดไปมันไม่มากันว่ะ กระสุน เดี๋ยวก่อนโหลดแล้วหนึ่งโหลดแล้วหนึ่ง ใส่เลย ปืนอะไรเนี่ย นะหมุนหัวมังกรแต่กระสุนเยอะมากผมชอบ โอเค cover ยิงกด โอเค จับมันจับมันเออ headshot เฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหไม่โดนเลยวะ ได้สองคิว โอ้ยมันยิงกดแล้ววะออกไม่ได้ออกไปพรุนดิ โอเคยิงเลยยิงเลยไปเลย อ๋ออะไรเนี่ย เรียบร้อยตัวยิงกดเรา เอาคือหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ตัวนี้ตัวนี้ แอซิดไว้แล้ว แอซิดมันก็ดีนะแต่ว่ามันก็อาเบลช้านิดนึง สวยเป็น16โอ้โหโอ้โหโคตรดีโคตรดีไม่โดนแตก เออเอาดิโอ้โหแตกแล้ว มันต้องได้แล้วไหมมันต้องได้แล้วไหมมาแล้วมาแล้ว สวย กระสุน เต็มหัว โอเคโอ้สวยโอ้ยจะขึ้นมาเร็วโอ้โหอะไรเนี่ยโคตรดี โอ้โหไม่โดนเลยโอ้โหปืนเลยวะเนี่ยโคตรดีเลย โอ้โหต้องยิงจ่อๆวะยิงจ่อๆวะ ไม่แน่เออจ่อๆหาไป100โอ้ไม่แตกว่ะโดนแค่สะเก็ด สวยจอห์นวิกหนึ่งตัวสองตัวเออตัวที่สามเอาแตกไปแล้วใครมันลาดวะ มันสงบเกินไปนะ เหรอ หนึ่งเฮ้ยอุ้ยโดนอยู่ นึกว่าไม่ได้เมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหโคตรดีดปืนอะไรเนี่ย โอ้โหตัวยิงจ่อๆแล้วว่ะ โอ้โหไม่ได้จริงๆว่ะ ไกลๆนี่ไม่เป็นเรื่องเลย แตกไปแล้ว ตั้งเรียบร้อยโอ้ย ปืนนี้อย่างน้อยก็ดีกว่าปืนนั้นปะ อย่างน้อยปืนนี้ก็เล่นง่ายกว่า อุ้ย สวย เรียบร้อย sniper วะเฮ้ย โอ้ยไม่ได้ kill ว่ะ อ๋อเอ้ยเราแตก1 kill 2เอาไม่2ว่ะมัน50 damage ไม่โดน โอ้แตกหมดเลยเพื่อนเราเก็บหมดเลย แต่ซิด เปลี่ยนกระสุน reloading อ๋อไม่โดน ทำไม เอา โอ้โหไม่โดนอีก น่าเล็งเผื่อเลย หายหมดแล้วครับโอ้ยเพื่อนแตกเพื่อนแตก อ๋อเอาเดี๋ยวค้างเฮ้ยค้าง ดีนะตัวไม่ตายเรียบร้อย headshot เอาโดนเหมือนกัน สวยงามปืนอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหรู้แต่ว่าผมไม่ชอบแน่ๆได้เป็นอย่างกากเลย ลบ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 หลัง cover เออสวย เฮ้ยเดี๋ยวกระสุน ต้องเปลี่ยนปืนนะเราอยากเปลี่ยนปืนมากเลยโอ้โห เฮ้ยอยากเปลี่ยนปืนไม่ชอบปืนนี่โอ้โหหมดละเกลี้ยงเลย โอเคโอเคโอ้โห damage โคตรเบา acid เอาเดี๋ยว จะให้เอาเลื่อยไปบวกกับปืนเนี่ยนะ ใครเป็นคนคิดเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะทำยังไงเนี่ย ใครเข้าไปปุ๊บแตก เอาใหม่นะครับใจเย็น cover to cover ตบเรา cover ไปเรื่อยๆ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนช่วยยิงกดไปก่อน โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ หลบตรงนี้นะ แล้วก็รอจังหวะดีๆ หลบหลังนี้ แล้วก็รอมา รอมารอคนมารอคนมาอุ้ยนี่แหละจังหวะนี้นี่เรียบร้อยหนึ่งตัว เล่นยากจังโว้ย โอ้โหเพื่อนร่วมชะตากรรมอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งแตกละ อ้าวไม่มีใครด้วยว่ะ โอ้โหไกลยังไม่ถึงไม่ได้ มีเพื่อนร่วมชะตากรรมก็โอเคอะ เฮ้ยเสียงบอทมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆตอนเนี้ย น่าจะมีคนเข้ามาเต็มโน่นนั่นไงโดนเรื่องเหมือนกัน บ่าเฮ้ย หลบตรงนี้ก่อนนะ พอก็รอจังหวะดีๆก่อนแล้วค่อยเข้าไป มาหรือยังยังเพื่อนยังไม่แตก โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อนแตก ไอ้นี่คนนี้มีเลื่อยมีเลื่อยเหมือนกันมีเลื่อยเหมือนกัน สวยหนึ่งเฮ้ยนั่นอีกคนนึงโหนเราแตก ไป อยากเปลี่ยนอาวุธ ไปเลยไม่สนแล้วสวยมาก เออดีมาก อุ้ย เออกลางหัว มันโล่งจังวะ เราเข้าไปเลยดีกว่า โอ้โอ้โอ้โหไม่โดนสักนัดไม่โดนสักดอก แอซิดก็ไม่ได้ ไอ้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 นี่หนึ่ง อีกตัวเดียวตัวเดียว อยู่ไหนอยู่ไหนนี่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  สวย อ่ะ ผมชอบปืนนี่ว่ะ มันเหมือนท่าในหนังเลยเนี่ย reload ก่อน เนี่ยเหมือนท่าในหนังเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกไวเกิน เราตรงนี้นะ เออเต็มเต็ม โอ้ไม่ได้ว่ะไม่อาทิตย์ก็ไม่ได้ เออหัวปลี โอ้โหไม่โดนใครเลยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้โหโคตรเบาเลย โอ้โห นี่โอ้โหหัวปลีจริงไหมเนี่ยทำไมเข้า damage โคตรเบาเลยเนี่ยโอ้แตก เอาดิ36ขนาดยิงอัดๆยัง36เอาขึ้นข้างบนดิ โอ้โหหมดแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ย ดูดิยิงอัดๆเลือดของเรือ69แตกเต็มร้อยเลย โอ้ย ควรละออกจากการเป็นหัวปลีเลย นั่นโอ้โหไม่โดน เสร็จเพื่อน อัดเลยโอ้อัด20อัดพื้นโอ้แตก เอาดิ อย่าอุ้ยเลือดเหลือ4อัดเข้าไปโอ้โหอย่างบ้า อย่างเบาเลย แตก เอาดิ กระโดดยิงไป ไม่โดนใครสักคน กระโดดยิงไปอีก สวยงามได้ที่สุด พอแตกมาเต็มหัวเลย เอาดิต้องได้ระเบิดแล้วก็จบเกมนี้ เอาเดี๋ยวก่อนทำไมตัวนั้นยิงไม่เข้าเลย เห็นที่ยิงเข้าคือตัวหลังนะตัวหน้าไม่โดนมันยิงไม่เข้าเลย เดี๋ยวเช็คแป๊บดิ12เป็นคนหมดเลยไม่เหลือบอทละ อ้าวอ๋อมันเป็นผีมันหลุด <laughs> มันหลุดแล้วมันเลยค้าง อย่างนี้ดิโอ้โหแล้วก็ยิงผีตั้งนาน เฮ้ยมันโล่งว่ะแล้วแอบข้างหลังดิ เฮ้ยระเบิดระเบิดจะโอ้ยไม่นะไม่นะถ้าเราโดนเราแพ้เลยนะ เดียโดนยิงไม่เป็นไร ดีกว่าโดนระเบิด นั่นแตกไปหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเรามีระเบิดหรือยังเนี่ย เออมีแล้ว กะจังหวะปล่อย ไม่แตก เราเนี่ยแตก โอ้โอ้ยอย่านะระเบิดโอเคเราได้ละเราได้ละ เราแตก เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องหาจังหวะบอกว่าระเบิดดีๆโอ้กูแตกแตก ยิงไม่โดนเลยเว้ย โอ้แตกอุ้ยดีนะไม่โดนระเบิดโดน sniper ยิง เราไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ทางนี้ กะจังหวะดีๆนะโอ้ยอย่าค้างอย่าค้าง รอเพื่อนออกไปตรงนั้น ไป Yes <laughs> ผมทำได้ <laughs> เรียบร้อย GG เลยครับ ปืนอีกโอ้โห CC เดียว rate ใช้โคตรไม่ดีเลย rate ไป2ดาวไป โอ้ยอย่างมัน <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับเจอกันวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ